สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูขั้นตอนการทำลูกปูนนะคะ อันนี้เราก็จะทำลูกปูนเป็นสองขนาดนะคะ ขนาด ห้า เซนกับ สอง เซนครึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นท่อ พี วี ซี ที่เรามาทำนะคะ แล้วก็ตัดเป็นวงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่น้ำนะคะ อันนี้เราก็จะเตรียมปูน โดยผสมปูนแดงใส่ทรายนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันดูขนาดนะคะ ไม่ต้องเละมากหรือว่าไม่ต้องเหนียวมากนะคะ เอาพอดีพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะทำการตักใส่บล็อก พี วี ซี ที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่เป็นวงๆนะคะ แล้วก็ใส่ให้มันเต็มๆค่ะ จัดแต่งหน้าให้มันดูเรียบร้อยนะคะ ให้มันดูเรียบ ตามที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่ทีละอันทีละอันนะคะ แล้วก็แต่งหน้าให้มันเรียบๆค่ะ เสร็จแล้วก็จะหมุนหมุนหมุนหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ติดบล็อกแบบนะคะ ก็หมุนออกมามันก็จะได้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ มันก็จะดูเรียบสวยงาม เราก็จะเสียบด้วยลวดนะคะ เราตัดลวดแล้วก็พับครึ่งแล้วก็เสียบเข้าไปนะคะ ก็รอให้ปูนมันหมาดๆก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ามันเละเสียบเข้าไปมันก็จะแตกนะคะ นี่เราก็จะเสียบเข้าไว้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปตากแดดนะคะ ตากแดดหนึ่งวันก็สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้เราก็เป็นเศษวัสดุที่เหลือใช้นะคะ เราจะมาลองทำลูกปูนนะคะ อันนี้คือเราทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะแห้งแล้ว เราทำไว้หนึ่งวันแล้วนะคะ แล้วก็มาทำการผึ่งแดด อันนี้ก็จะเป็นลูกเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่แล้วก็จะใส่พวกฟุตติ้งอย่างเงี้ยค่ะ ลูกเล็กเราก็จะใส่ตามคานตามพื้นนะคะ เราก็จะทำให้สองแบบนะคะ แบบหนึ่งก็จะทำเป็นแบบมีลวด แล้วก็แบบหนึ่งก็จะทำเป็นแบบไม่มีลวดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไม่มีลวด เราก็ใส่พวกพื้นนะคะ รองคานรองพื้นอย่างเงี้ยนะคะ ลูกปูนเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใครอยากทำก็ทำตามได้นะคะ ทำเองง่ายๆนะคะ ลูกปูนนะคะ เอาไว้หนุนแบบ ไม่ให้เหล็กมันติดแบบนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอ